ถึงตอนนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กอดีตรองผบ.ตร.ใช้วิธีทำเงียบๆไม่รู้ไม่ชี้กรณีเอ่ยอ้างถึงพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบผิดอย่างร้ายแรงกลับขาวเป็นดำกลับดำเป็นขาว แทนที่จะแสดงตัวให้เป็นลูกผู้ชายสุภาพบุรุษหรือให้สมกับที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาก่อนด้วยการออกมายืดอกขอโทษสังคมรวมถึงกราบขอพระราชทานอภัยโทษ ซึ่งหากกระทำแก้ไขความผิดพลาดเช่นนั้นคงไม่มีใครติดใจคำพูดแบบผีจ่อปากเพราะสังคมก็รู้ว่าบิ๊กโจ๊กกำลังสติแตกอาจเกิดความผิดพลาดได้ แต่การทำเฉยๆเพื่อให้เรื่องผ่านไปเงียบๆถือเป็นการกระทำที่ไม่บังควร ย้อนรอยรีรันคำพูดอื้อฉาวของบิ๊กโจ๊กให้ดูกันชัดๆอีกที
คือในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านรับสั่งไว้ว่านะครับ เราต้องไม่ให้คนดีเราต้องไม่ให้คนดีเราต้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจในการปกครอง
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านรับสั่งไว้ว่าเราต้องไม่ให้คนดีมามีอำนาจในการปกครองบ้านเมืองคนละเรื่องเลยกับพระราชดำรัสของจริงที่พระองค์ทรงตรัสว่าให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองและควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ การที่บิ๊กโจ๊กทำไม่รู้ไม่ชี้มันมีโอกาสที่บรรดา FC คนรุ่นหลังๆของเขา จะเข้าใจไปตามถ้อยคำของบิ๊กโจ๊กได้เพราะพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 มีมานานหลายสิบปีแล้ว คนที่เกิดไม่ทันอาจไม่เคยได้ยินมาก่อนพระราชดำรัสที่ถูกต้องคืออย่างไรพอมาฟังคำของบิ๊กโจ๊กมีสิทธิ์เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ ถือเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ใครจะมาทำเป็นลิงหลอกเจ้า และคนที่เพาะศัตรูไว้มากมายอย่างบิ๊กโจ๊กต้องระวังศัตรูเหล่านั้นไว้ให้จงดีอาจใช้เป็นเงื่อนไขดำเนินคดีตามมาตรา 112 เอาได้ ถ้าไม่รีบชิงสารภาพว่าผมผิดไปแล้วผมปั้มปั้มเป๋อเป๋อเผลอปล่อยจิตใต้สำนึกออกมาโดยไม่ตั้งใจมีโอกาสโดนจัดหนัก งานนี้มีคนคอมเมนต์เอาบิ๊กโจ๊กไปเปรียบกับโน้ตอุดมแต้พานิชจอมเดี่ยวไมโครโฟน คนหนึ่งพูดจ้อสร้างความเสื่อมเสียให้กับรัชกาลที่ 9 แบบตรงๆ ส่วนอีกคนไม่ได้สื่อความหมายไปในทางลบหลู่รัชกาลที่ 9 สักนิด แค่มีคำว่าพอเพียงปรากฏในเรื่องเล่าเท่านั้น แต่อินฟลูสายตำรวจอย่างอาเรวัตพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรกลับมี reaction ต่อเหตุการณ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง อาเรวัตออกงิ้วโกรธกริ้วตัดสินกรณีโน้ตแบบผิดพลาดไร้วิจารณญาณ ถึงขั้นกล่าวหาออกสื่อคำพูดของโน้ตเข้าข่ายหมิ่นสถาบันม.112 ด่าคนอื่นสาดเสียเทเสียไม่พอยังเที่ยวยุให้คนอื่นไปดักทำร้ายโน้ตอีก กว่าจะฟื้นคืนสติว่างานนี้หาเรื่องชาวบ้านเกินเบอร์ก็เมื่อโดนทัวร์ลงจนหน้าแหกยับเยิน กลายเป็นตาบาปประทับแน่นที่แท้อาเรวัตเป็นตำรวจแก่ๆที่ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดและมีความหิวแสงมากเกินไป ครั้นพอเกิดกรณีบิ๊กโจ๊กบิดเบือนพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบผิดยิ่งกว่าผิด ผิดแบบ 180 องศา กลับขาวเป็นดำ กลับดำเป็นขาว ต่อมรักสถาบันของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรกลับฝ่อหายไปจนเป็นจ่าเฉยซะอย่างนั้น